ดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สำหรับ FC อยากได้ไก่แม่ไปต่อยอดพี่น้อง ไก่แม่ผมสิเป็น มีลำประชิด กับหัวต่ำ ลำแย้ม ลำประชิด กับลำเลียงล่ะพี่น้อง สายพันธุ์ผมสิเก่ง สิเก่งแบบนี้ ผู้ใดนั่นก็ทักเฟซ ซุ่ม ส.แสงงาม ซุ่ม เว้นวรรค ส. เว้นวรรค แสงงาม แล้วก็เว้นวรรค แสงงามพี่น้อง หรือเบอร์โทรก็ 065 914 0662 พี่น้อง ทักเข้ามา ราคารากหญ้า สำหรับเอาไปต่อยอดได้เลยพี่น้อง ที่เป็นสายนินจา สายโกโก้ ผมเอามาพัฒนา เติมเข้าไปจนครบเครื่องพี่น้อง สายโกโก้ผสมขาวโบ๊ะ สายนินจาพัฒนา มีเหลี่ยม พม่าตีเชิง พม่าตีม้า ผมเติมแผลตาเข้าไป ลำประชิด ลำแย้ม อุ้มไปตีกับก๋อยสบายพี่น้อง สำหรับ FC อยากได้ ทักเข้ามาในเฟซผมพี่น้อง บางเทื่อมันเว้าราคาในยูทูบบ่ได้พี่น้อง มันผิดกฎเพิ่น FC ก็ได้ สำหรับ FC ที่ถามเข้ามาในยูทูบก็ว่าราคาเท่าใดเท่าใดน่ะ มันเว้าแล้วมันผิดกฎ โทรหาผมเลยพี่น้อง หรือทักเข้ามาในเฟซผมพี่น้อง บ่แพงดอก ราคารากหญ้า เอา ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตาม สวัสดีครับ